สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะกลับมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะครับ หลังจากที่เราเรียนเรื่องของอัตราส่วนไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะขอขึ้นเรื่องของมาตราส่วนนะครับ มาตราส่วนกับอัตราส่วนเนี่ยมันก็จะมีความสัมพันธ์นะครับ เหมือนกันนะครับนะอาจจะพูดว่าเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้นะครับ แต่ว่ามาตราส่วนเนี่ยนะครับเขาจะใช้ในแผนที่ในแผนผังต่างๆนะครับ ในแปลนแบบก่อสร้างต่างๆนะครับ เป็นการย่อส่วนนะครับ ย่อส่วนของจริงเนี่ยนะครับลงมาในแบบนะครับ ลงมาในกระดาษนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถระบุแล้วก็กำกับได้นะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอาของจริงเนี่ยนะครับมาเขียนนะเป็นแบบสัดส่วนจริงได้นะครับ ในกระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ยนะครับ ดังนั้นเราจึงใช้การย่อส่วนนะครับ เป็นมาตราส่วนนะครับ โดยนะครับจะวาดเป็นแผนผังและอาจจะเป็นรูปภาพ แล้วก็อาจจะระบุเป็นมาตราส่วนกำกับไว้นะครับนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เขามีวิธีการทำยังไงนะครับหยิบใบงานขึ้นมานะครับ สัปดาห์นี้คุณครูได้แจกใบงานให้นักเรียนไปนะครับ หยิบใบงานขึ้นมาเปิดเรื่องของมาตราส่วนนะครับ โจทย์บอกว่าพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้แล้วแสดงวิธีการหาคำตอบนะครับในรูปนะครับข้อ 1 ร้านอาหารทะเลอยู่ห่างจากร้านเครื่องใช้ไฟฟ้ากี่เมตรนะครับ ในรูปเนี่ยนะครับ นักเรียนจะเห็นร้านอาหารทะเลนะครับ กับร้านเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วที่สำคัญเลยนะครับ เขามีมาตราส่วนกำกับไว้นะครับ1เซนติเมตรต่อ100เมตรนะครับนะแล้วก็มีระยะทางเนี่ยนะครับบอกนะครับว่า8เซนนะครับ8เซนเนี่ยเป็นระยะทางในแผนผังนะไม่ใช่ระยะทางจริง ระยะทางจริง8เมตร8เซนติเมตรเนี่ยคงไม่ได้นะครับเขากำกับไว้8เซนแต่เขาบอกว่ามาตราส่วน1เซนต่อ100เมตร หมายความว่าไงเนี่ยมันอยู่ห่างกันเท่าไหร่นะครับมาตราส่วนบอกว่า1เซนต่อ100เมตร ดังนั้นอันนี้8เซนนะครับ ดังนั้น8เซนก็ต้องคูณด้วย100นะครับ ก็คือ800เมตรนะครับเนี่ยสองที่เนี่ยร้านอาหารทะเลกับร้านไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับห่างกัน800เมตรนะครับ800เมตรก็เกือบกิโลนะครับนะเรามาดูวิธีทำนะครับ วิธีทำนะครับก็ให้เราเขียนนะครับ มาตราส่วนก่อนนะครับ 1 เซนติเมตรนะครับ ต่อ100 เมตร นะครับอันนี้มาตราส่วน แล้วลองดูว่ามันห่างกันกี่เมตรนะครับ นะครับก็เขียนว่า ระยะห่างนะครับไม่ใช่ระยะทางนะระยะห่าง ใน แผนผังนะครับ8 เซนติเมตรนะครับ โจทย์ถามหาระยะจริงนะครับว่ากี่เมตรเห็นไหมนะครับ ดังนั้น นะครับ ร้านอาหารทะเล อยู่ห่าง จากร้าน เครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับ มัน1เซนต่อ100เมตรมัน8เซนก็เอา8นะครับคูณกับ100จึงเท่ากับ800เมตรนะครับแบบนี้ แล้วเราก็ ตอบนะครับ800เมตร นะครับ เห็นไหมต้องดูนะครับเขาให้ระยะทางในแผนผังมาเนี่ยในแผนผังถามหาระยะทางจริง นะครับ ในแผนผังถามหาระยะทางจริงดังนั้นมันจะต้องเป็นไง มันจะต้องเป็นหน่วยที่ใหญ่กว่าจากเซนมันจะต้องเป็นเมตรตามที่เขากำหนดดูให้ดีนะครับ มาดูข้อ2นะครับ บ้านและหอสมุดอยู่ห่างกัน 2,800 เมตร อันนี้บอกระยะทางจริง 2,800 เมตร คำว่า 2,800 เมตรเนี่ยนะครับก็ประมาณเท่าไหร่ เกือบ3กิโล2กิโลกับอีก800เมตรนะครับก็คือ 2,800 เมตร ถ้ามาตราส่วนในแผนผัง คือ1เซน ต่อ400ถ้าเขากำหนด1เซนต่อ400เมตรเนี่ยนะครับ1เซนติเมตรต่อ400เมตรระยะห่างของบ้านและหอสมุดในแผนผังยาวเท่าไหร่อันนี้ถามหาในแผนผัง หมายความว่าถ้าเขาจะเอาระยะทางจริงมาเขียนในแผนผังเนี่ย เขาจะต้องเขียนกำกับว่าตรงนี้มันคือกี่เซน มันจะสลับกันกับข้อ1นะครับข้อ1ถามหาระยะทางจริงข้อ2บอกระยะทางจริงมาแต่ให้เรามาเขียนระยะทางย่อในแผนผัง นะครับ ดังนั้น วิธีทำก็เหมือนเดิมนะครับ เอามาตราส่วนมาเขียนก่อนนะครับ ก็คือ มาตราส่วน1เซนติเมตรย่อก็ได้นะครับ1เซนติเมตรต่อ400เมตร นะครับ หลังจากนั้น นะครับ ต่อมานะครับ เขาไม่ได้บอก ระยะทางในแผนผังเรามาแต่เขาบอกว่าระยะทางจริงนะครับตรงนี้เราก็เขียนว่าระยะห่างระยะทางนะครับไม่ใช่ระยะห่างระยะทางจริง 2,800 เมตร นะครับ ดังนั้นก็ถามว่า ระยะห่างของบ้านและหอสมุดนะครับ ตรงนี้ต้องเขียนว่านะครับ ระยะห่าง นะครับระยะ ห่างนะครับ ทำไมต้องใช้ระยะห่างไม่ใช่ระยะทางนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นต้องตอบในแผนผังนะครับระยะห่างของบ้าน และหอสมุด ในแผนผัง นะครับตรงนี้ถามหาในแผนผังมันจะต้องน้อยกว่า 2,800 เมตรจริงไหมครับเพราะเราไม่สามารถเอาระยะทางที่ 2,800 เมตรเนี่ยมาเขียนในสมุดได้นะครับในแผนผังได้ดังนั้นตัวนี้มันจะต้องเป็น 2,800 หารด้วย 400 ถ้าเราต้องให้น้อยต้องหารนะครับ 2,800 หาร 400 ท่องสูตรคูณแม่ 4 4 1 4 4 2 8 4 3 2 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 0 2 ตัวโอเคเท่ากับ 7 เซนติเมตรนะครับ7 เซนติเมตร ข้อนี้เราก็ ตอบ 7 เซนติเมตรนะครับ ไม่ยากเลยเนาะนะครับเห็นไหมอันนี้ถามหา ระยะทางจริงนะครับจะต้องมากขึ้นเห็นไหมดูมาตราส่วนนะครับ แต่ถ้าถามหาในแผนผังบอกระยะทางจริงมาเราจะต้องเอาไปหารนะครับมันจะได้น้อยลงนะครับคือเขียนตรงเนี้ยเขาจะเขียนตรงเนี้ยกำกับว่า สมมุติถ้าได้มาตรงเนี้ยก็กำกับว่า7เซน นะครับ แล้วเราลองเอาไปคิดย้อนดูนะครับว่าถ้ามันห่างกัน7เซนโดยมันมีมาตราส่วน1เซนติเมตรต่อ400เมตร7คูณ400เมตร7 4 28ระยะทางจริงก็คือ 2,800 เมตรที่เขาให้มานั่นเองนะครับ ก็จะถามแบบนี้ ทีนี้เนี่ยนะครับมันจะมี ให้เราตอบคำถามนะครับ นะในหน้าถัดไปเนี่ยนะครับ นะอันนี้จะเป็นรูปของโจทย์ปัญหานะครับ เช่นข้อ1เนี่ยนะครับ รูปย่อของสนามหญ้าหน้าบ้านวัดความกว้างได้4เซนนะครับ ความกว้างได้4เซน อันนี้เป็นรูปย่อนะเป็นแผนผังนะครับ ดูดีๆนะดูโจทย์ รูปย่อวัดความกว้างได้4เซน มาตราส่วน1ต่อ2วา1เซนติเมตร ต่อ2วา สนามหญ้าหน้าบ้านมีความกว้างกี่วาถามหาของจริง1ต่อ2ถูกไหม1เซนต่อ2แต่นี้ในแผนผังบอกว่า4เซน ดังนั้นเอา4คูณ2ตอบ8วาอย่าลืมหน่วยนะจบเลย นะครับ นะครับ เพราะว่ามัน4เซนไงคูณ2ก็ได้8นะครับ เดี๋ยวนักเรียนทำไปนะครับหน้านี้มี6ข้อ มี12ข้อนะครับ ไม่ยากนะครับ ต่อมาหน้าถัดมาเนี่ยนะครับ นะครับเป็นเรื่องของแผนผังนะนักเรียนก็ดูแผนผังนะครับแผนผังเนี่ยจะมีพิพิธภัณฑ์มีร้านขายยามีบ้านของทับทิมมีที่ทำการไปรษณีย์มีโรงเรียนมีร้านหนังสือมีบ้านน้ำอิงมีร้านไอศกรีมมีร้านเบเกอรี่ แล้วเขาจะกำหนดระยะทางให้เป็นจุดเห็นไหมอันเนี้ยจากพิพิธภัณฑ์ถึงร้านขายยาเนี่ย5เซน จากร้านขายยาถึงบ้านทับทิมเนี่ย4เซนบอกไปเรื่อยๆกำกับไปเรื่อยๆดูตรงนี้นะ และที่สำคัญเนี่ยนะครับที่สำคัญเลยคือ บอกทิศมาให้เราด้วยทิศคืออะไร นะครับ นะบอกทิศนะครับทิศคืออะไร ทิศเนี่ยมันมีกี่ทิศ เดี๋ยวดูนะ ทิศเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นักเรียนนะครับ ส่วนมากที่เราเห็นเนี่ยเขาจะเขียนแบบนี้แล้วก็จะเขียนว่านอนหนู นอนหนูเนี่ยย่อมาจากทิศอะไรทิศเหนือนะครับ จำไว้นะแต่บางทีเขาใช้นอนหนูจุด ข้างบนเป็นทิศเหนือทิศเหนือจะตรงข้ามกับทิศ ใต้จำไว้นะครับ แล้วมาทางขวามือทิศเหนือมาทางขวามืออันนี้คือทิศ ตะวันออก นะครับตะวันออก ตรงข้ามกับตะวันออกตรงนี้เป็น ตะวันตก นะครับ อันนี้คือทิศหลัก ทิศหลักมันอยู่4ทิศ เหนือตรงข้ามกับใต้ ส่วนมากจะให้เหนืออยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ เหนือตรงข้ามกับใต้ ตะวันออกอยู่ขวามือ ตะวันตกอยู่ซ้ายมือ ทิศหลักแต่ทิศทำมุมกันตรงเนี้ย 90 องศาเป็นมุมฉากนะครับ ตรงนี้เป็นมุมฉากนะ โดยทิศตรงข้ามกันเนี่ยก็จะ 180 องศาเป็นมุมตรงนะครับ แต่ทิศเหนือตะวันออกเนี่ยนะครับ 90 องศา ทีนี้เนี่ยเมื่อมันมีทิศหลักแล้วนะครับ มันจะมีทิศที่เรียกทิศรองลงมานะครับ ทิศรองลงมานะครับ เพิ่มมาอีก4ทิศ นะครับ คือตรงนี้นะครับ ก็คือแบ่ง 45 องศา นะครับ เนี่ยแบ่งครึ่งนะครับ ระหว่างทิศเหนือเนี่ย กับทิศตะวันออกเนี่ยนะครับ แล้วก็แบ่งระหว่าง ทิศอีกครึ่งหนึ่งนะครับ 45 องศาเหมือนกัน นะครับ ทีนี้เขาก็จะมีชื่อเรียกเนาะ ชื่อเรียกที่เป็นสากลนะครับ ชื่อไทยก็มีนะครับ นะ เนี่ยเช่นทิศเนี้ย นะครับ ทีนี้เนี่ยทิศที่มันแบ่งออกมาเนี่ยเขาจะยึดทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกเป็นหลักก่อนนะครับ โดยเขาจะเรียกชื่อว่าฝั่งนี้มันมาทางตะวันออกใช่ไหม ก็เป็นตะวันออกครับ ตะวันออก แล้ว ชื่อมันก็คือมันเฉียงไง ตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ ชื่อเขาตะวันออกเฉียงเหนือ เขาก็มีชื่อนะครับ ชื่อไทยอ่ะนะครับเขาเรียกอีสาน เขาเรียกอีสานเนาะภาคอีสานอ่ะภาคอีสานก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ ฝั่งนี้เขาก็เรียกว่า ตะวัน ออก เฉียง เฉียงมาทางใต้ไง ตะวันออกเฉียงใต้ หรือเอเชียอาคเนย์ของเราอะนะครับ หรืออาเซียนอะนะครับ แต่ครูจำชื่อเป็นชื่อไทยไม่ได้อะนะครับ นะนักเรียนอยากรู้ก็ นักเรียนลองไปค้นคว้าดูนะครับ นะ ฝั่งนี้เขาก็จะเรียกว่าตะวันตกนะครับนะตรงนี้ก็เป็นตะวันตก เฉียงอะไร เฉียงข้างล่างไม่ได้เฉียงเหนือนะเฉียงใต้นะครับอันนี้เฉียงใต้ เพราะมันอยู่ฝั่งใต้ มันอยู่ที่ตะวันตกแต่มันเฉียงมาทางใต้เขาเลยเรียกว่าตะวันตกเฉียงใต้ ฝั่งนี้ก็เรียกว่าตะวันตกเหมือนกัน แต่เฉียงอะไร เฉียงเหนือ นะครับทิศจะมีทั้งหมด8ทิศนะครับนะ8ทิศ นะครับ นะครับ8ทิศนะเคยท่องคาถาโพธิบาทป่ะนะครับนะบทสวดมนต์นะเขาจะมี8ทิศนะครับ เนี่ยนะครับ อ้าวทีนี้ทิศเนี่ยมันก็จะมาเกี่ยวข้องกับแผนผังในการระบุนะครับระบุตำแหน่ง นะบอกระยะทางเสร็จเนี่ยมันต้องระบุตำแหน่งด้วยมันอยู่ตรงไหนนะครับ นะ อ้าวทีนี้ เราก็จะเอาตัวเนี้ยความรู้เนี้ยนะครับมาใส่ในเรื่องของแผนผังนะครับ เนี่ยเห็นไหมนักเรียนเห็นตรงนี้ไหม แผนผังอันเนี้ยเห็นป่ะมันมีทิศบอก เนี่ย นอหนูคือทิศ อยู่ข้างบนนะครับเขาจะเอาทิศมากาง อย่างเงี้ย ปืด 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 ปืดเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับเหนือใต้ตะวันออกตะวันตกตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับเอาทิศมาใส่ตรงเนี้ย ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันตกตะวันออกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงเหนือเพื่อที่จะระบุว่าที่ทำการไปรษณีย์อยู่ตรงไหนของร้านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะทีนี้เนี่ยเวลาเราบอก พิกัดนะครับเช่นโจทย์ถามว่าสมมุตินะ โรงเรียนอยู่ตรงนี้ ที่ทำการไปรษณีย์อยู่ตรงนี้เขาถามว่าที่ทำการไปรษณีย์ อยู่ทางทิศใดของโรงเรียน ที่ทำการไปรษณีย์อยู่ทางทิศใดของโรงเรียน ให้เอาสถานที่ที่อยู่หลังสุดนะครับเป็นหลักนะแล้วลากไปหา สถานที่แรกเมื่อกี้โจทย์บอกว่าที่ทำการไปรษณีย์อยู่ทางทิศใดของโรงเรียนเราจะต้องย้อนกลับ นะครับโรงเรียนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราต้องลากลูกศร ไปชี้ที่ทำการไปรษณีย์ นะครับ แล้วเอาโรงเรียนเป็นหลัก ชี้ไปทางนี้มันคือทิศอะไรครับมันคือตะวัน ออก ดังนั้นที่ทำการไปรษณีย์อยู่ทางทิศตะวันออกของโรงเรียนผมอยู่ฝั่งนี้ เอาใหม่นะ สมมุติโจทย์ถามว่า โรงเรียนครูสลับนะโรงเรียนอยู่ทางทิศใดของที่ทำการไปรษณีย์ โรงเรียนอยู่ทางทิศใดของที่ทำการไปรษณีย์เราก็ต้องเอาที่ทำการไปรษณีย์ที่มันอยู่หลังเนี่ยเป็นหลักแล้วลากไปหาโรงเรียนแล้วเอาลูกศรชี้ไปทางนี้ ดังนั้นโรงเรียนอยู่ทางทิศใดของที่ทำการไปรษณีย์ก็ต้องบอกว่าโรงเรียนอยู่ทางทิศตะวันตก ตะวันตก ของที่ทำการไปรษณีย์ เอาสถานที่หลังเป็นหลักแล้วลากไปหาสถานที่ อันแรก นะครับ นะ อันนี้ ที่ทำการไปรษณีย์อยู่ทางทิศใดของบ้านทับทิม ที่ทำการไปรษณีย์อยู่ทางทิศใดของบ้านทับทิม ต้องเอาบ้านทับทิมเป็นหลัก แล้วลากไปหาที่ทำการไปรษณีย์ ดังนั้นเราจะได้ทิศว่าคือมันชี้ไปทางทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือ ต้องตอบว่าที่ทำการไปรษณีย์อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านทับทิมนะครับ แบบนี้ เอานี้เอามาทำ นะครับ ในหน้า 122 ข้อ 1 ถามว่า ตำแหน่งร้านเบเกอรี่อยู่ทางทิศใดของร้านไอศกรีม เห็นไหม เบเกอรี่อยู่ ทางทิศใดของร้านไอศกรีม เราจะต้องลากร้านไอศกรีม ไปหาเบเกอรี่ครูบอกแล้วนะเอาหลังไปหาหน้าไอศกรีมไปหาเบเกอรี่ ไปดู ไอศกรีมไปหาเบเกอรี่ ไอศกรีมไปหาเบเกอรี่ก็จะเป็นอันนี้ เห็นไหมไอศกรีมไปเอาหลังไปหาหน้านะเอาหลังไปชี้หาข้างหน้า นะครับ ดังนั้นจะอยู่ที่อะไร เบเกอรี่จะอยู่ทางทิศใดของไอศกรีมเบเกอรี่จะอยู่ทางทิศตะวันออก นะครับ นะเบเกอรี่จะอยู่ทางทิศตะวันออกของไอศกรีมดังนั้นเราก็ตอบว่าทิศ ตะวันออก นะครับ นะครับมันก็จะมีบางข้อถามหาระยะทางหนูก็ดูว่าเขากี่เซนเขาใช้มาตราส่วนเท่าไหร่กำกับมาตราส่วนมีอันเดียวนะครับ ข้อนี้ มาตราส่วนมีอันเดียวคือ1เซนต่อ50เมตรหมายความว่าถ้าเขากำกับไว้1เซนเนี่ยมันคือ50เมตรในสถานที่จริงดังนั้นถ้าเป็น5เซนก็เท่าไหร่5 5 25 250เมตร นะครับอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปตอบนะครับ โอเคไหม อันนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด10ข้อนะครับบางอันก็ถามว่าอันไหนใกล้อันไหนไกลก็ลองดูนะครับแล้วก็มาตอบดูทิศทางด้วยดูทิศด้วยดูระยะทางนะครับระยะทางเนี่ยต้องเอาไปดูกับของจริงด้วยนะครับนะกับมาตราส่วนที่เขากำหนดนะครับแล้วก็ตอบมานะครับเขาถามกี่คำถามก็ตอบตามนั้นนะเขาถาม2คำถามก็ตอบ2คำถามนะครับ อ้าวนะทำให้ถึงหน้า122นะคงไม่ยากอะนะครับ นะวันนี้ครูฝากไว้เท่านี้ครับไม่เข้าใจก็ลองถามครูนะครับ อ้าวสวัสดีครับ